กระเป๋าซิปคู่มินิหนังท้องจระเข้กว่าจะได้มารอนานมากเลยค่ะทุกคนค่ะกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าซิปคู่มินิหนังจระเข้บริเวณหนังท้องอ่ะคือหายากมากแล้วต้นทุนสูงสูงแต่น้องเอ๋ก็ยังขายให้ในราคาเบามากเลยนะพี่ๆเอายังไงดีเริ่มต้นที่สีน้ำเงินก่อนละกันเนาะพี่ๆขาไปนี่ขนาดความกว้าง5นิ้วสูง3นิ้วนะคะความหนาด้านข้างอยู่ที่1นิ้วครึ่งเป็นกระเป๋าไซส์เล็กที่น่ารักดีและมีประสิทธิภาพและใช้งานดีเวอร์มากเลยนะคะมีสายคล้องแขนสวยๆเก๋ๆพี่ๆไปเที่ยวนะคะไปกินข้าวไปคาเฟ่พี่ๆได้ไปพี่ๆถูกใจแน่นอนค่ะ ถูกใจแน่นอน เดี๋ยวน้องเอ๋จะใช้งานให้ดูนะคะสำหรับรุ่นนี้ลูกค้าทุกท่านน่ะที่รับไปชอบมากและกลับมาซื้อซ้ำนะคะหลายๆท่านมีมากกว่า1ใบอันนี้ขอแนะนำสำหรับลูกค้าใหม่ ที่ยังไม่มีหรือลูกค้าเก่าที่ยังไม่ครบสีนะคะพี่ๆค่ะน้องเอ๋ใช้งานให้ดูก่อนนี่ใช้งานอย่างนี้ค่ะพี่ๆรุ่นนี้ใส่นะหลายหมื่นใส่ได้หลายหมื่นเลยแล้วมันเป็นการใช้งานที่แบบว่าพี่จะใส่แบงค์พันแบงค์ร้อยแบงค์500อย่างเงี้ยเนี่ยหนูใส่ไปแบงค์ร้อยอย่างเงี้ยอ่ะน้องเอ๋ใส่ไปแบงค์500อย่างเงี้ยอ่ะน้องเอ๋ใส่ไป นะคะนี่ค่ะแบงค์พัน น้องเอ๋ใส่แบงค์พันไปอย่างนี้นะคะแล้วน้องเอ๋ก็ใส่บัตรลงไปด้วยพี่ๆดูนะคะการใช้งานสวยงามน่ารักกระทัดรัดขนาดไหนสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ราคามาค่ะเสียปกติกระเป๋านะกระเป๋าตังหนังจระเข้ ใบเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็หลายพันหลายหมื่นเนาะน้องเอ๋จัดให้ในราคา790 บาท นี่กระเป๋าตังจระเข้ก็ได้ไม่ต้องระบุรุ่นเพราะว่าบางทีในเว็บไซต์มันไม่มีนี่ค่ะนี่สวยเนาะสวยอ่ะพี่ๆขาทีนี้มาดูกันว่าแต่ละใบนะสวยขนาดไหนวันนี้น้องเอ๋ไม่ได้ไลฟ์สดต้องขออภัยด้วยนะคะไปพบปะผู้ใหญ่วันนี้คือตั้งแต่มาอยู่เสิงสางเนี่ยคือผู้หลักผู้ใหญ่ให้เกียรติมาทานอาหารมาที่บ้านอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ ก็ต้อง ไปบ้านท่านนายอำเภอนะคะดูชุดที่ใส่นะคะเป็นผ้าไทยนะพี่ๆค่ะดูค่ะ <laughs> ไม่ได้ไลฟ์สดเด้อวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สด ให้ดูใบเล็กใบน้อยค่ะนี่ค่ะใบเล็กใบน้อยนี่ 3,900 กว่าบาทเนาะใบเล็กใบน้อยน้องเอ๋จัดให้นะหนังจระเข้แท้พี่ๆขาสวยทุกใบ790 บาทเท่านั้นเอ๊ะหน้าจอมันดูมืดๆจังเลยเสีย ลองเลื่อนเปิดสีสิเปิดแสงเปิดลงมา
ขออนุญาต
ลงมาอีก ลงมาอีกลงมาอีกเลื่อนแสง ขออภัยพี่ๆด้วย โอเคโอเคค่ะ พี่ๆค่ะ790 บาทน้องเอ๋ไม่ได้ไลฟ์สดและพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่นะ
11 ครับ
11ส่งของเป็นวันสุดท้ายนะคะเพราะว่า12 13 14 15น้องเอ๋หยุดแล้วก็จะเปิดอีกทีประมาณ16นะคะพี่ๆค่ะเลือกเปิดเดี๋ยวน้องเอ๋ ทำงานจนไม่รู้เวลาว่าตัวเองจะปิดเปิดเวลาไหนเดี๋ยวขอไปถามสามีแล้วเดี๋ยวแจ้งอีกทีเนาะแต่ว่าพรุ่งนี้น้องเอ๋จะส่งของเป็นวันสุดท้ายนะคะพี่ๆค่ะเอาสีน้ำเงินสวยๆนะวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆนะคะหลังจากที่น้องเอ๋เปิดร้านอาหารนะน้องเอ๋อาจจะยุ่งช่วงนี้นิดนึงแล้วน้องเอ๋ขายดีมากด้วย ต้องขออภัยพี่ๆนะ ถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนไปส่งข้อความไว้น้องเอ๋มีทีมงานน้องทีมงานคอยตอบข้อความให้อยู่นะคะ สีน้ำเงินค่ะสวยมากเลยนะคะพี่ๆค่ะ790 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วยังไงรู้ไหมของแถมคืออะไรรู้ไหมของแถมคืออันนี้ แต่มีไม่มากนะ มีไม่มากนะ ถ้าจะเอาก็รีบเอาเด้อ มีไม่มากเพราะว่าไม่มีอะไรจะแถมให้แล้วของแถมหมดเกลี้ยงจริงๆอ่ะ ของแพงก็แถมอ่ะ คนมันเคยแถมอ่ะ คิดดูแล้วกัน สีต่อไปสีพิเศษจริงๆสีพิเศษเนี่ยต้องปิดท้ายนะคะ แต่ว่าน้องเอ๋ก็จัดให้ในราคาพิเศษเท่ากัน ทั้งที่ต้นทุนสูงมากนะคะ สีเงิน พี่ๆค่ะสีเงินสวยทุกใบนี่คือเข้ามาใหม่หนูไม่ได้มีเยอะนะ พี่ๆแล้วรอนานมากด้วย หนังท้องตอนนี้หายากยากจระเข้คนก็ไม่ค่อยเลี้ยงกันแล้วอ่ะพี่ๆค่ะสวยทุกใบจริงๆ สวยและน่ารักและใช้ดีสีน้ำเงินของ เนี่ยโอ้โหเขมือบสวยจังเลยใบนี้ ดูสิคะเขมือบสวยมากเลยนะคะ สีเงินสวยสวยสวยจริง ๆ เลยค่ะพี่ๆขาเปิดให้ดูข้างในก่อนอะ เนี่ยได้แบบของแพงๆอ่ะได้แต่ของแพงๆของหรูๆมากพี่ๆแล้วขายราคา790 บาทอ่ะ สีโรสโกก็สีพิเศษค่ะ ท้องสวยๆค่ะพี่ๆขาเนี่ย วัตถุดิบแพงๆต้นทุนแพงๆสีแพงๆอ่ะแล้วมาขายราคาถูกๆเนี่ย ขายโรงงานกำลังจะปิดโรงงานนะคะ ช่วงนี้พี่ๆอาจจะเห็นน้องเอ๋มีจระเข้น้อยกว่าสมัยก่อนหลายร้อยเท่าเนาะ โรงงานเขาก็จะไม่ได้ทำแล้ว อันนี้ก็คือต้องบอกกับพี่ๆเพราะคนเลิกเลี้ยงไปเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเอ๋น่ะหางานให้พี่ๆได้เนี่ย ไม่เยอะหรอกนะ เดี๋ยวนี้ คิดดู ก็ต้องทำอาชีพสำรองเลยขายอาหารเลยคิดดู <laughs> แซวเล่นค่ะ แต่มันน้อยจริง ๆ แต่มันน้อยจริง ๆ นะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ สวยน่ารักนะคะ ต่อไปสีขาวมุก สีขาวมุกอ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีพิเศษนะคะ วันนี้จัดให้ในราคาพิเศษด้วย 790 ไม่พอ ของแถมนี่นะ ของแถมมีไม่มากนะคะ ขนลุกเลยพูดแล้วขนลุกเลยเราขายเกลี้ยงกันขนาดนั้นเลยของแถมแม้แต่ของแถมเรายังหาไม่ทันนะคิดดูดิ ขนลุกค่ะขายจริงส่งจริง <laughs> ต่อไปค่ะ สวยมากอ่ะ สวยมาก สวยตาแตก ขาวมุก 790 บาท อันนี้ค่ะขาวมุก ด้านหน้าด้านหลัง เวอร์เกิน สวยเวอร์เกิน ต่อไปสีขาวฮิมาลายันค่ะถ้าชอบแบบดั้งเดิมนะคะ มันก็จะเหลือสีที่เป็นแบบพื้นเดิมธรรมชาติของเขาพื้นเดิมธรรมชาติของเขาก็จะมีเป็นสีขาวฮิมาลายันอย่างนี้เลยนะ ต่อไป สวยเนาะไม่ใช่สวยธรรมดาสวย สวยเกินเหตุ สวยแบบ ไม่คุ้มอ่ะสวยแบบไม่คุ้มกับราคาต้นทุนอ่ะ <laughs> ต้นทุนมันสูงมากอ่ะแต่ไม่คุ้มกับราคาขายอ่ะต้นทุนมันสูงมากแต่ขายราคาเท่านี้พี่ๆคนซื้อคุ้มค่ะ คนซื้อคุ้มโอ้ใบนี้ลายสวยจริงสวยมากเลยนะ790 บาทสนใจทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะพี่ๆท่านไหนที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะน้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะทักแชททักไลน์มาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ